คนที่มันตกร่องตลอดเวลาคือเขาเคยทำอะไรไม่รู้อะแล้วมันฝังอยู่ในใจตลอดเวลา เราเอาเทปธรรมะเทปเลยเหรอวะ <laughs> ซีดีไม่ได้อะเปิด YouTube ธรรมะให้ฟัง เอ่อให้สวดมนต์ ไปทำสังฆทานมา ช่วยไม่ได้
อืม
นึกออกไหมเพราะใจมันตกไปในร่องนั้นเสมอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เออ ทำไง
ทำยังไงคะพี่บี
เออ ทำไง เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นกุศลกรรมแบบ มีได้สองอย่างเนาะ
อืม
เดี๋ยว ศัพท์ไงเขาว่าอาจินอาจินกรรมเคยได้ยินไหม
อาจินกรรม
ทำกรรมอย่างเป็นอาจิน
ค่ะ
ทำสม่ำเสมอเป็นรูทีน
ค่ะ อ่า
เออ
Routine
อันนี้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือว่ากรรมนั้นต้องหนักมากๆหนักมากๆจนกระทั่งเวลาจะนึกถึงมันมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากพอที่มันแบบทำให้ไอ้สิ่งที่เราเคยตกร่องอยู่อ่ะมันแทบจะลืมไปเลยอ่ะ
ค่ะ โอ้
นึกออกไหม
โอ้
มันเป็นที่มาว่าทำไมสมัยก่อนเนี่ยเขาถึงนิยมบอกว่าเออให้พ่อให้แม่เนี่ยสร้างพระประธาน
อืม
สร้างอุโบสถทำเจดีย์ทำบุญใหญ่ๆ
อ๋อ
ปิดทองฝังลูกนิมิต
ก็จะได้มีปิติปราโมทย์
อืม
สมัยก่อนน่ะมันไม่เหมือนสมัยนี้คือต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่จะได้ร่วมบุญใหญ่อย่างนั้นบางทีแบบ
มาก
ยากมาก
ๆยากมาก
ชีวิตหนึ่งมันได้แค่ครั้งเดียวนะนึกออกปะ
อืม
การที่ได้ไปปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้โหติดกันให้พึ่มใช่ป่ะ
เออ
แต่แต่ก่อนมันยากมากเลยนะ
อืม ค่ะ
โบสถ์หนึ่งอาจจะอยู่มา ยี่สิบสามสิบ ปีอะแล้วได้ทำแค่ครั้งเดียว
อืมอืม
ใช่ไหม
โอ้
สร้างพระประธานน่ะโอ้โหกว่ามันจะช่วยกันปั้นน่ะกว่ามันจะช่วยกันสร้างขึ้นมามีวัดหนึ่งมีองค์หนึ่งนี่ก็บุญละ
อ๋อค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่มาก สีทองอารามเนี่ย มันประทับอยู่ในตาในใจในความทรงจำ
อืม Impact Impact
เออใช่ป่ะ
อิมแพกมาก
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นสมัยเนี้ยไปจ้างเขาทำว่าโอ้พระเกลื่อนเต็มไปหมดเลย
อ่ะ บางทีไม่ได้ดูด้วยว่าสร้างอะไรเห็นว่าทำบุญอ่ะโอนไปแล้ว
เออ ใช่พอมันเต็มหมดเนี่ยมันก็เลยไม่อินไง
ก็มี อืม
แต่เนี่ยมันคือการที่บอกว่าพอเราทำบุญอะไรใหญ่ๆแล้วมันทำให้มันตราตรึงใจอ่ะ
ค่ะ
ไอ้พอเราจะตายที่กำลังนึกถึงอะไรบางอย่างที่มันแย่อยู่อ่ะปรากฏว่าไอ้สีทองอร่ามที่แบบมันเคยมันนึกขึ้นมาได้ หรือลูกอ่ะลูกอยู่ข้างๆแล้วลูกจำได้ว่าแม่เคยทำบุญใหญ่ไว้คือสร้างพระประธาน
จำได้ไหม
ใช่พอแม่พูดปุ๊บเอ้ยไม่ใช่
พอ
ลูก
พอลูก
ลูก
พูด
พูดปุ๊บเนี่ย
พูดปุ๊บ
แม่นึกออกขึ้นมาทันทีแล้วแม่ก็ใจก็ปลาบปลื้มทันที
ทองมันแยงตาซะเหลือเกิน
อ่าใจแม่ก็ไปอยู่ในฝั่งของกุศลเป็นกุศลจิตทันทีเลยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือวิธีการจริงๆแล้วใจความสำคัญของมันก็คือนี่แหละว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราทำให้คนที่กำลังจะเสียชีวิตกำลังเศร้าหมองเงี้ยได้พบกับบุญใหญ่คือความสบายใจใหญ่ที่มันประทับ
ค่ะ
ตาตรึงใจเนี่ย เอออันนี้ช่วยได้
อืม
อืม
ไปทำแบบจิ๊บๆย่อยๆให้สวดมนต์แล้วชอบฟังสุนทรภรณ์เนี่ยไม่ work
อืมค่ะ
นึกออกไหม
อืม
นึกออกค่ะ
อ่า อันนี้ก็อันนี้งงไหมงงไหมไม่งงหรอ
ไม่งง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 
ไม่งงไม่งง
เออเพราะนั้น
ไม่งง
ไม่งง
อันแรกก็คือว่าต้องทำให้มันใหญ่คำว่าใหญ่ไม่ได้หมายความว่าต้องเสียเงินเยอะนะหรือเป็นก้อนใหญ่ๆ
มันอยู่ที่ใจ
ใช่แต่ว่าไอ้สิ่งนั้นมันต้องประทับอยู่ในใจแบบ
อืม
โอนพูดถึงปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยพูดถึงปุ๊บเนี่ยนึกถึงสีทองอารามของพระพุทธรูปทันทีเลยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันนึกออกแต่ถ้าทุกวันนี้ทำมันอาจจะก็เฉยๆไง
อืม
มันต้องดูที่ว่าทำอะไรที่มันเป็นกุศลมากๆเช่น เฮ้ยฉันเคยไปร่วมบุญกฐินสามสิบปีวัดหวานน้ำพุ
วัดฝันพุ
อืม
นึกออกปะ
งานใหญ่มาก
โอ้โหงานใหญ่มาก
คนเยอะมาก
คนด้วยเงินร่วมบุญสี่สิบกว่าล้าน
อืม
เออ
จำได้ไหม
จำได้
จำได้
จำได้ พอจำได้ว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งสิ่งนี้เฮ้ยฉันเคยไปไถ่ชีวิตโคกระบือมา
อืม
โอ้ได้เป็นร้อยตัวเลยอ่ะ
ร้อยสี่สิบ กว่าตัว
เออแล้วไปเห็นไปเจอแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยโอ้มันจำได้มันประทับเข้าไปในใจอ่ะนี่อันนี้บุญใหญ่
อืม
ทั้งที่จริงๆตอนนั้นอาจจะฉันอาจจะทำบุญดอกจันสี่เก้าสี่สามสามไปสิบห้าบาท
อืม
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณห้าบาทสิบบาทแต่มันเกี่ยวกับใจ
ใช่ไหม อ่าเพราะนั้นเราอาจจะทำแค่สิบห้าบาทแต่มันประทับอยู่ในใจมากๆเลยอย่างนี้ก็ work
อืม
นี่
คิดถึงเรื่องเล่าอันหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเอาให้จบตรงนี้ก่อนอันแรกก็คืออย่างที่ว่านะทำให้มันใหญ่ทำให้มันรู้สึกประทับใจ
ครับผม
ค่ะ
อันที่สองคือการทำเป็นอาจินกรรม
อืม
ก็คือทำกรรมเป็นอาจินคือเป็นรูทีนทำเรื่อยๆสม่ำเสมอจนมันเป็นเรื่องปกติของชีวิต
อาจิณกรรม อืม
ไม่ทำแล้วคันไม้คันมือ
อืม
เงี้ยเนาะคือคนมันทำอะไรดีๆอ่ะมันก็จะทำดีเป็นปกติไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม ค่ะ
การที่จะทำอะไรไม่ดีทำชั่วมันจะรู้สึกมันทำไม่ได้อ่ะมันไม่ปกติคนชั่วก็เหมือนกันมันก็ทำชั่วเป็นปกติ
อืม
มันจะทำดีๆมันก็ตะขิดตะขวงใจอ่ะอ่างั้นดีที่สุดเราอาจจะไม่มีโอกาสหรือมีโอกาสน้อยมากในทั้งชีวิตในการที่จะไปทำบุญใหญ่ๆให้มันประจักษ์กับตาเราอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องรอทำให้เป็นอาจิน
อืม
ทำให้มันเป็นรูทีนเรื่อยๆเรื่อยๆในชีวิตเรื่อยๆมันสะสมใช่ไหมเหมือนที่บอกว่าที่พูดอยู่ตลอดว่าเวลาเราทำดีมาทั้งชีวิตเวลาจะตายอ่ะจะให้คิดเรื่องชั่วๆมันก็คิดไม่ออก
อืม
เพราะมันทำดีมาทั้งชีวิตความดีมันก็ผุดขึ้นมาเลยถ้าทำชั่วทั้งชีวิตตอนจะตายให้สวดชินบัญชรให้สวดพาหุงให้ถวายสังฆทานเก้าวัดทำผ้าไตรแล้วบอกให้คิดแต่เรื่องดีๆที่ทำตอนนี้มันก็คิดไม่ออกเพราะรูทีนมันไม่ใช่งั้นจริงๆแล้วสำคัญกว่าการที่ทำบุญใหญ่ๆก็คือทำยังไงให้มันเป็นอาจินอืมทำให้มันปกติเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
อืม ค่ะ
เออมันก็จิตมันก็จะเป็นกุศลจิตตลอดเวลาตลอดเวลาเกื้อกูลกับเราตลอดเวลาเออ
นึกถึงเคส